เป็นช่วงล่างที่ติดตั้งถุงลมค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ได้ยากมาก ช่วงล่างแบบแหนบนะคะ ค่ะ วันนี้หลินก็มีโปรโมชั่นดีๆ สวัสดีค่ะ Hi everybody กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลินก็จะมาพูดถึงเรื่องช่วงล่างการเลือกถุงลมสำหรับช่วงล่างแบบที่สามนะคะ ที่เราเคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้สองแบบแรกไปแล้วเนาะแบบที่สามก็จะเป็นช่วงล่างแบบแหนบนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงล่างด้านหลังของรถกระบะกับรถตู้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงล่างที่นิยมในการที่จะนำมาติดตั้งถุงลมมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างแบบแหนบเนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างที่ติดตั้งถุงลมค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ได้ยากมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการติดตั้งช่วงล่างแบบแหนบกับถุงลมอะค่ะ หลักๆจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องวัดหรือคำนึงถึงในเรื่องอะไรบ้าง เราไปตามไปดูกันนะคะ ค่ะ จุดแรกที่เราต้องคำนึงถึงนะคะก็คือเรื่องพื้นที่ในการติดตั้งค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องวัดระยะความกว้างของพื้นที่ติดตั้งนะคะ วัดพื้นที่บริเวณรอบข้างที่ต้องการติดตั้งถุงลมนะคะ ว่ามีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ ก็พยายามอย่าให้ถุงลมไปเบียดกับโช้ค ยางรถยนต์หรือว่าท่อไอเสียนะคะ หรือแม้กระทั่งยางกันกระแทกนะคะ ควรเว้นระยะไว้อย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ เพื่อให้ถุงลมสามารถขยายตัวหรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อสองนะคะ เราก็ต้องวัดระยะความสูงนะคะ ความสูงเนี่ยจะเป็นตัวบอกด้วยนะคะ ว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยจะโหลดเตี้ยหรือยกสูงได้มากแค่ไหน แล้วก็จะได้รู้ด้วยนะคะว่าถุงลมเราจะติดตั้งเนี่ยเราจะสามารถยืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ พอได้ความสูงแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำความสูงมาบวกลบกับความสูงของถุงลมกับขนาดอะแดปเตอร์ได้เลยค่ะ เช่นพื้นที่ติดตั้งนะคะมีความสูงที่ ยี่สิบห้า เซน ลบกับขนาดอะแดปเตอร์บนรุ่นนี้สูงประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะอะแดปเตอร์ล่างสูง สามจุดห้า เซน ก็เท่ากับว่าความสูงถุงลมที่จะทำงานได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนเราก็ต้องเลือกถุงลมที่มีระยะในการทำงานที่เหมาะสมนะคะ หรือถ้าวัดความสูงแล้วมันสูงน้อยเกินไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องทำการเว้าคัสซีเพื่อให้ถุงลมมีระยะยืดหยุ่นได้มากขึ้น แต่ในการวัดคัสซีนะคะ ก็ต้องเผื่อความยาวของอะแดปเตอร์เข้าไปด้วยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้วัดขนาดพื้นที่แล้วนะคะ ทั้งความกว้างและความสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็นำขนาดเหล่านั้นนะคะ มาเปรียบเทียบกับถุงลมแต่ละใบนะคะ ว่าควรใช้แบบไหน ทั้งนี้อย่าลืมดูน้ำหนักที่ต้องแบกรับด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการรับน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมทุกครั้งที่ถามเรื่องถุงลมสำหรับกระบะทางร้านจะต้องถามเสมอเลยนะคะว่ารับน้ำหนักเยอะไหมรับน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าถุงลมแต่ละใบมีคุณสมบัติในการรับน้ำหนักที่ไม่เท่ากันค่ะ แต่เพื่อนๆสามารถดูน้ำหนักที่ต้องรับเฉพาะสิ่งที่ต้องบรรทุกได้นะคะ ไม่ต้องรวมน้ำหนักรถนะ อาจจะมีกรณีที่เพื่อนๆนะคะติดตั้งถุงลมไปแล้ว พอบรรทุกน้ำหนักรถขึ้นปุ๊บตัวถุงลมก็ไม่ได้ยุบลงตามที่ต้องการนะคะ แปลว่าจุดที่เพื่อนๆติดตั้งค่ะ อาจจะไม่ใช่จุดของการรับน้ำหนักของรถนะคะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะเลือกถุงลมแบบไหนในการติดตั้งถุงลมนะคะ ข้อควรระวังก็ไม่ต่างกันกับแบบอื่นๆ ในช่วงล่างแบบอื่นๆนะคะ คืออย่างแรกนะคะ ก็ต้องติดตั้งในลักษณะที่ถุงลมนะคะ ขึ้นลงเป็นแนว เก้าสิบ องศานะคะ ไม่ควรเอียง เพราะจะทำให้เนื้อยางเนี่ยฉีกขาดได้ง่ายนะคะ ข้อสองนะคะ ก็ควรจะระวังไม่ให้ไปเสียดสีกับท่อไอเสีย ยางกันกระแทก โช้คหรือล้อนะคะ เป็นไปได้เนี่ยก็ควรเว้นระยะประมาณ สองถึงสาม เซนเผื่อการขยายตัวของถุงลมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถุงลมเนี่ยยังทำงานร่วมกับโช้คหรือยางกันกระแทกนะคะ ไม่ควรให้ถุงลมรับภาระอยู่ฝ่ายเดียวเนาะ นะคะ
ค่ะ วันนี้หลินก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับชุดยึดแหนบที่เป็นสินค้าใหม่นะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามโปรโมชั่นด้วยนะ แล้วถ้ายังไงเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับการติดตั้งถุงลมกับช่วงล่างแบบแหนบนะคะ ทิ้งคำถามไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลาหลินจะกลับมาไล่ตอบนะคะ แล้วเราก็มาพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย